วิธีการค้นหาช่อง สัญญาณทีวี Haier นะครับ อันดับแรกนะครับมาที่ Live ที วี นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ จากนั้นเลือกที่เมนูที่รีโมทนะครับ เลื่อนมาที่ตั้งค่า นะครับ เสร็จแล้วมาที่ช่อง เมื่อมาที่ช่องแล้วจะเห็นโหมดการติดตั้งช่องนะครับ จะมีให้เลือกเสาอากาศเคเบิลแล้วก็ดาวเทียม เราเลือกที่เสาอากาศ นะครับ แล้วก็ไปที่ช่อง จะมีให้เลือกการสแกนหาช่องนะครับ เรากดสแกน หลังจากนั้นนะครับ จะมีสถานะช่องที่เขียนช่องดิจิทัลนะครับ ตัวเลขที่ขึ้นคือจำนวนช่องที่สแกนหาได้ รอจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นการสแกนช่องที่เสร็จสมบูรณ์ นะครับ ก็กด exit ที่รีโมทออกได้เลย ก็จะเห็นช่องรายการทีวีขึ้นที่หน้าจอนะครับ จากนั้นเราก็ออกจากโหมดได้เลยนะครับ ทดลองเลือกช่องนะครับ ก็จะมีช่องทีวีตามที่เราต้องการ